ข้อความด่วนที่คุณควรรู้ในขณะนี้ คือเรื่องอะไรนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมสู่ Baby Tarot การทำนายดวงจากไพ่ทาโร่นะคะ ลองเปิดใจรับฟังดูนะเผื่ออาจจะเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ เป็นการแรนดอมนะ ข้อความด่วนจากเป็นพลังงานข้อความที่กำลังจะมีสิ่งดีๆนะ เดินทางมาหาคุณ เป็นเรื่องราวของการเงินนะ ข้อความนี้นะ ตัวตนของคุณนะเป็นคนที่มีความเป็นพลังงานของคนที่มีการติดต่อในการสร้างรายได้ในเรื่องการเงินแม้กระทั่งการทำธุรกิจ เรื่องการเงินนะมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลานะเป็นแต่คุณก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะการทำธุรกิจการค้าของคุณนะเป็นพลังงานของพ่อค้าแม่ค้าหรือนักธุรกิจนะในการสร้างรายได้ในการหาเงินหาทองของคุณนะคุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะพลังงานตัวตนของคุณนะ ข้อความด่วนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากข้อความที่คุณควรได้รู้ Seven of Swords นะเป็นอันนี้มันเหมือนว่าคุณอาจจะเคยโดนการถูกหลอกลวงนะเป็นหลอกลวงการทำอะไรลับหลังการนินทาว่าร้ายก็ได้นะเป็นพลังงานของแต่ว่าในตอนนี้นะเหมือนว่าคุณรู้จักปกป้องนะพื้นที่ของตัวเองเจ็ดดาบเหมือนไม่ให้สิ่งเหล่านี้นะไม่ให้เข้ามากระทบในตัวคุณได้นะคุณมีการปักดาบไหมเจ็ดดาบปักไว้หน้าประตูเลยไม่ให้สิ่งอะไรที่อาจจะเคยถูกทำร้ายถูกหลอกลวงนะถูกโกงนะไม่ให้ผ่านเข้ามาในไม่ให้ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณได้นะคุณมีการปกป้องในที่ที่คุณอยู่นะไม่ให้แม้กระทั่งอาจจะเป็นมิจฉาชีพหรือหลอกลวงสิ่งหรือแม้กระทั่งการถูกหักหลังถูกโกงถูกทำอะไรลับหลังนะเป็นพลังงานของสิ่งที่ไม่ดีแต่คุณรู้จักปกป้องตัวเองเป็นแล้วนะในตอนนี้นะรู้จักปกป้องกับสิ่งเหล่านี้นะไม่ให้เข้ามาในพื้นที่ของคุณได้แล้วนะเอาเรามาดูกันต่อนะว้าว เป็นพลังงานของ Queen of Cup นะ ในอนาคตนะในตำแหน่งอนาคต ตัวตนของคุณนะจะได้ไปอยู่ในจุดที่มันเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดี ดูแลเอาใจใส่แม้กระทั่งคนอื่นได้ดีนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เข้าอกเข้าใจในความรู้สึกของตัวเอง หรือแม้กระทั่งผู้อื่นนะ เป็นพลังงานของคนที่มีความเข้าอกเข้าใจความรู้สึกของตัวเองได้ดี และก็ของผู้อื่น พลังงานของคุณในตำแหน่งอนาคต คุณจะกลายเป็นคนที่ช่วยรักษาช่วยเยียวยาจิตใจของผู้คนนะ คุณจะช่วยชี้นำทางและก็แนะนำนะ ให้เขาได้มีความเข้าอกเข้าใจในชีวิตในความรู้สึกนะ เป็นพลังงานของคนที่จะช่วยเยียวยารักษาจิตใจของผู้อื่นได้ดีนะ เพราะคุณผ่านเรื่องราวอะไรมามากมายประสบการณ์ในความรู้สึกที่มันแย่ ความรู้สึกที่ขาด ความรู้สึกที่เคยไม่มีอะไรเลย เคยเสียใจเคยสูญเสียคุณผ่านมาหมดนะ ก่อนที่คุณจะได้มาอยู่ในตำแหน่งการเข้าอกเข้าใจธรรมชาติของคน การเข้าใจในจิตใจของตัวเอง แล้วค่อยมาเข้าใจจิตใจของคนอื่นนะ เมื่อเราเข้าใจจิตใจความรู้สึกของตัวเองแล้ว คุณก็สามารถเข้าใจถึงความรู้สึกของผู้อื่นได้ด้วยนะในตำแหน่งอนาคตนะ คุณจะกลายเป็นคนที่ช่วยเยียวยารักษาจิตใจของผู้คน ความรู้สึกที่ทำให้เขานั้นรู้สึกไม่ดีนะคะ เห็นไหม ห้าเหรียญนะ ผ่านมันเป็นพลังงานของความขาดแคลน ความรู้สึกไม่เต็ม ความยากลำบากในการใช้ชีวิตนะ เป็นพลังงานของคนที่มีความยากลำบากนะ ไม่เหมือนคุณนะ คุณตอนนี้นะ คุณมีการก้าวกระโดดขึ้นมาในระดับที่ค่อนข้างดีแล้วนะ เป็นพลังงานของอัศวินถือเหรียญนะ ไม่เหมือนห้าเหรียญนะ อันนี้ห้าเหรียญ Five of Pentacles นะ เป็นพลังงานของความขาดแคลน ความยากลำบากนะ คนรอบข้างของคุณรู้สึกว่าเขาจะรู้สึกว่ามีการขาดแคลนยากลำบากในการใช้ชีวิตนะเรามาดูกันต่อ ข้อความด่วนนะ เห็นไหมที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องราวที่ไม่คาดคิดคาดฝัน ว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ความคิดที่ ไม่เคยคิดมาก่อนว่าการเลิกลาหย่าร้างหรือแม้กระทั่งการพังในชีวิต ในเรื่อง ทรัพย์สินเงินทองนะ หรือแม้กระทั่งงานที่อาจจะ ถูกไล่ออกถูก ทุกสิ่งทุกอย่างนะที่ไม่ดีนะมันพังทลายในชีวิตคุณนะ ที่ผ่านมานะมันพังทลาย แม้กระทั่งการมีครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบนะ เป็นพลังงานของ ความพังทลายนะที่ผ่านมาคุณผ่านเรื่องราวเหล่านี้ มามากมายนะจนคุณนะ ได้มีความเข้าอกเข้าใจ ในตำแหน่งอนาคตคุณเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างความรู้สึกแย่มันเป็นยังไงความรู้สึกขาดมันเป็นยังไง ความรู้สึก ที่เหมือนไม่มีใครเหงา แล้วก็โดดเดี่ยวมันเป็นยังไงคุณเข้าใจหมด กับโลกใบนี้คุณเข้าใจความรู้สึกแบบนี้ เพราะคุณผ่านมันมาด้วยตัวของคุณเองนะ เรามาดูกันต่อนะ Page of Wands นะเป็นการเริ่มต้น เป็นการเริ่มต้นเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะ ในอนาคตของคุณคุณจะพบกับ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการมีไฟกับมันการที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะ ความตั้งใจความที่อยากเห็นอะไรที่มันค่อยๆเติบโต ขึ้นทีละนิดทีละน้อยนะ คุณกำลังดู การเปลี่ยนแปลงการริเริ่มอะไรใหม่ๆของคุณ นะในตำแหน่งอนาคตคุณจะมีการเริ่มต้นอะไรทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับงาน นะแต่คุณก็มี passion กับมันมีไฟในการเรียนรู้ นะคะมันเป็นพลังงานของ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่คุณยังไม่เคยทำยังไม่เคยรู้จัก และคุณก็มีความตั้งใจที่อยากจะ เรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะเรียนรู้ในสิ่งที่แปลกใหม่ที่ คุณยังไม่เคยเรียนเล่าเรียนมาก่อนนะมาดูกันต่อ Knight of Pentacles เลยนะเป็นพลังงานไพ่สวยมากนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เต็ม ที่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีเป็น เศรษฐีนีคนหนึ่งเลยนะ นะคะว้าวคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองนะไม่เกี่ยวกับ เมื่อมันพังไปแล้วคุณปล่อยให้มันพังไปเลยนะ ชีวิตคู่หรือชีวิตอะไรที่มันไม่ ที่คุณ ชีวิตที่มันแย่ๆนะ คุณ ไม่สนใจแล้วนะคุณสามารถอยู่ได้ตัวคุณเองคนเดียวนะ เป็นพลังงานของเศรษฐีนีนะ ยิ่งคุณอยู่คนเดียวคุณยิ่งรวยนะ ไพ่ใบนี้อยู่คนเดียวก็ยิ่งรวยหรือคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะ ได้หมดนะคุณสามารถอยู่ด้วยตัวคุณเองนะคุณภูมิใจแล้วนะในตอนนี้นะ กับสิ่งที่คุณมีนะคุณเต็มคุณพออกพอใจแล้วนะคุณไม่เดือดร้อนใครแล้วนะ เป็นพลังงานความเต็มความ พออกพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะเป็นพลังงาน ความรู้สึกดีนะ เมื่อมันพังแล้วคุณก็ปล่อยว้าวมีทั้ง9เหรียญ10เหรียญเลยเห็นไหม เมื่อคุณพอใจกับสิ่งที่คุณมีแล้วนะ การเงินคุณก็จะมีการเพิ่มพูนพอกพูนขึ้นเรื่อยๆนะ จาก9เหรียญมาเป็น10เหรียญนะครอบครัวก็อุดมสมบูรณ์ ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองนะที่ดิน เรียกสวนไร่นามีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัว ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะมีเยอะแยะมากมายในชีวิตนะ ถึงแม้ว่าคุณจะผ่านการพังมาแล้วคุณเข้าอกเข้าใจนะ กับการใช้ชีวิตที่มันแย่ๆที่ผ่านมานะคุณเข้าอกเข้าใจได้ดี นับจากนี้นะ ความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์นะคะ มี9เหรียญ10เหรียญ ยิ่งอยู่คนเดียวคุณก็ยิ่งรวยนะ ไพ่ประมาณนี้นะอยู่คนเดียวยิ่งรวยนะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วก็ คุณจะได้อาจจะได้มรดกทรัพย์สินนะ จาก ครอบครัวของคุณนะหรือแม้อาจจะได้ บ้านใหม่รถใหม่หรือ การได้ขายที่ขายทางนะกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วหรือไม่มีก็ตามนะทรัพย์สินสมบัติคุณจะได้มาจาก สิ่งเหล่านี้นะอาจจะได้บ้านใหม่รถใหม่หรือแม้กระทั่งที่ดิน หรืออาจจะเป็นการขายก็ได้นะการขายบ้านขายรถขายที่ดินหรือแม้กระทั่ง การได้รับมรดกตกทอดจาก บรรพบุรุษของคุณก็ได้นะ เอามาดูสิ่งที่คุณหวังในใจว้าว สิ่งที่คุณหวังในใจนะ คุณอยากจะเป็น Emperor เลยนะ คุณอยากมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตแล้วก็อยากมีบริวารลูกน้องนะ ความคิดความหวังของคุณนะ มันจะสำเร็จได้แล้วในอนาคตนะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณรักนะ คุณอยากมีตำแหน่งที่ใหญ่โต อยากมีการปกครองมีลูกน้องบริวารนะในความคิดความสิ่งที่คุณคิดคุณหวังไว้ในใจนะ ข้อความด่วนก็คุณจะมีโอกาสได้อยู่ในตำแหน่งนี้นะ อยู่ในตำแหน่งการที่มีบุตรบริวารลูกน้องนะ คุณจะมีอยู่ในตำแหน่งของการมีบารมีสูงส่งนะคะ เป็นคนที่น่าเกรงขาม เป็นคนที่มีบุตรบริวารลูกน้องเยอะแยะมากมายนะคะ ว้าว มาดูใบสรุป The Magician นะ คุณจะเป็นคนที่มีความรู้ ความสามารถที่ไม่สิ้นสุดนะ การเรียนรู้ของคุณมันไม่สิ้นสุด คุณจะเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุนะ เป็นพลังงานของความคนที่มีเซนส์และก็เป็นคนที่มีความรู้รอบด้านนะ เป็นคนที่อาจจะยังรู้ความรู้สึกของผู้อื่นนะ เป็นคนที่มีอย่างรู้ล่วงหน้าในเรื่องราวเหตุการณ์นะ เป็นพลังงานของคนที่มีความรู้ไม่สิ้นสุดนะ คุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ใฝ่ศึกษา และก็เป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสนะ อย่างรู้อนาคต อย่างรู้ฟ้า อย่างรู้ดินนะ เป็นพลังงานของคนที่เข้าใจในความรู้สึกของผู้อื่น ด้วยเซนส์สัมผัสของคุณนะ เป็นพลังงาน เป็นไพ่ เป็นพลังงานที่ดีนะคะ ไพ่ใหญ่ เป็นคนที่มีความโชคดีมาก ไพ่ใหญ่ขึ้นเยอะแยะเลยนะคะ เป็นทั้งดีและไม่ดี ไม่ดีแค่หนึ่งใบเองนะคะนี่ อันนี้เป็นไพ่ Major นะ Emperor นะแล้วก็ Magician นะคะ เป็นไพ่ใหญ่ที่คุณเป็นคนที่โชคดีนะ ข้อความด่วนวันนี้ไพ่อยากบอกว่า ข้อความด่วนบอกว่าคุณอยู่คนเดียว คุณก็มีความสุข คุณก็มีพร้อมนะ และอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง เรียกสวนไร่นา ทรัพย์สินสมบัติที่มีเพียบพร้อมนะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวัง ท่านข้อความด่วนอยากจะบอกคุณว่านะ คุณจะเป็นคนที่มีตำแหน่งใหญ่โตในอนาคต คุณจะมีบุตรบริวารลูกน้องนะ คุณก็สามารถที่จะเข้าอกเข้าใจในความรู้สึกของผู้อื่น และก็เข้าใจในตัวตนของคุณ เพราะคุณเป็นคนที่มีความมีเซนส์อย่างรู้ฟ้าดิน การเรียนรู้ของคุณไม่มีสิ้นสุด และคุณก็ได้เข้าใจความรู้สึกที่เข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น คุณอาจจะเป็นอยู่ในตำแหน่งคนที่รักษาเยียวยาจิตใจของผู้อื่นได้ด้วยนะ เป็นคนที่มีจิตใจดี ชอบช่วยเหลือ มีน้ำใจกับผู้อื่น คุณก็มีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อยู่เรื่อยๆนะ ในอนาคตอันใกล้ ข้อความด่วนวันนี้นะ คุณจะประสบกับความสำเร็จ ได้อยู่ในตำแหน่งสูงสุด เงินทองมากมายหลากหลาย ความอุดมสมบูรณ์นะ การที่เข้าเป็นอาจจะมีการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุดของคุณนะ เป็นพลังงานของคนที่เต็มนะคะ ในวันนี้นะ มารับพลังงานคนที่มีความรู้สึกจิตใจดีนะ ท่านอยากบอกว่าสิ่งเหล่านี้คุณจะได้รับในอนาคตนะ ความสุขในชีวิต ความมีชื่อเสียง ความมีบารมี ยศถาบรรดาศักดิ์ที่ยิ่งใหญ่นะ อยู่ในตำแหน่งสูงๆทั้งนั้นนะ และคุณก็จะมีการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุดไปเรื่อยๆนะคะ ข้อความด่วนวันนี้ก็ประมาณนี้นะ วันนี้ก็ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ